คนเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้ก็ เก้าโมงสามนาที ครับ ก็ได้เห็นหน้าเห็นตาครับ ไม่ได้ ลงวิดีโอ นานละ อาจารย์กุ๊กสบายดีครับ พรุ่งนี้ก็เป็นการเปิดภาคการศึกษาที่สอง ก็ สอนวันแรกเลยครับวันจันทร์บ่าย เป็นวิชา Microelectronics Manufacturing ที่อาจารย์กุ๊กเคยเรียนที่ Rochester Institute of Technology นะครับ เป็นโปรแกรม Microelectronics Fabrication หรือว่า Processing ปริญญาโทที่ นิวยอร์กนั่นแหละนะครับ อาร์ ไอ ที เพราะฉะนั้นหลายคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไม เกี่ยวกับ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ YouTube ทำไมใช้คำว่า Cook แล้วก็ตามด้วย อาร์ ไอ ที บางคนก็บอกว่า Cook Grid ซึ่งก็คือ Cook แล้วก็ตามด้วย อาร์ ไอ ที ครับ ก็คือ Rochester Institute of Technology เป็นความประทับใจนะครับครั้งแรก ที่ได้ไปเรียนที่นู่น ก็คง เกริ่นวิชาสำหรับนักศึกษาชั้นปีที่สี่ เกริ่นเกี่ยวกับวิชารายละเอียดวิชานี้เรียนเกี่ยวกับอะไรนะครับ แล้วก็ คงเขาเรียกอะไรอะปัจฉิมนิเทศหรือเปล่าครับสำหรับ น้องปีสี่ที่จะจบเพราะว่าเป็นภาคการศึกษาสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว ค่อนข้างเร็วครับ เห็นมาตั้งแต่ปีสอง ที่อาจารย์กุ๊กได้สอน แลบ เวลาผ่านไปเร็วครับสี่ปี ในที่สุด ก็คงจะพูดถึงเรื่องของ จากสลัด ชุดม.ปลาย ในที่สุดก็จะกลายเป็น วิศวะอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะครับเต็มไปด้วย ความรู้ความสามารถ สามารถปฏิบัติงานในฐานะวิศวกร วิศวะทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ได้ก็คงจะกล่าวอะไรแบบนั้นนะครับส่วนใหญ่ก็คือการให้กำลังใจ ส่วนวิชา Microelectronics Manufacturing เนี่ย เกี่ยวข้องกับอะไร ถ้าจะพูดในตอนนี้ก็คือหมายถึงว่า เป็นเรื่องของการใช้ คือเอาแบบ brief นะครับสั้นๆ ก็คือหมายถึงว่า ทำให้ yield นะครับเนี่ย เข้าใกล้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่า yield ก็คืออะไร Y I E L D นะครับ ก็คือหมายถึงว่าเราผลิตของมาร้อยชิ้นเนี่ย เราก็ต้องการให้ใช้งานได้ทั้งร้อยชิ้น สมมุติว่าเราใช้งานได้แค่ เก้าสิบ ชิ้นจาก ร้อย ชิ้นที่ผลิตมา yield ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดเก้า นะครับ หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าหน่วยงานไหน ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ไม่ว่าจะเป็นโรงงานการผลิต อะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดนะครับ รอบตัวเราเนี่ย ที่เกี่ยวกับเรื่องของการ service เกี่ยวกับ Product หรือว่าการผลิตอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็ต้องการให้ได้ของที่ออกมาเนี่ย มีการสูญเสียน้อยที่สุด ก็คือให้ใช้งานได้ครับ หรือว่าเหมือนร้านอาหารการใช้บริการ เขาก็ต้องการให้ลูกค้าเนี่ยพึงพอใจนะครับ เดินเข้ามาที่ร้านร้อยคนก็จะพึงพอใจร้อยคน ก็เหมือนการผลิตรถยนต์นะครับร้อยคัน ก็ต้องการให้รถยนต์เนี่ยใช้งานได้แบบสมบูรณ์แบบเลย ไม่มีข้อติเลยเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งมันก็เป็นการยาก แต่ว่าในเรื่องของไอ้ Six Sigma เนี่ยนะครับ ก็เป็นโปรแกรมในการพัฒนาว่าทำยังไงจะทำให้ไปถึงเป้าหมายหรือว่า target ได้ yield ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ นั่นคือ main idea main topic ของเรื่องของไอ้เจ้า Six Sigma นะครับ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญ ซึ่งตรงนี้อาจารย์กุ๊กก็ดึงส่วนที่ได้เคยเรียนที่ Rochester Institute of Technology นะครับ เกี่ยวกับการสร้างเส้นลายวงจรอิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็ก เอามา apply ให้น้องๆนักศึกษา ซึ่งก็เป็นระดับปริญญาตรี แต่นั้นปริญญาโท แต่ว่าเราก็ให้ดูความเหมาะสมว่าน้องๆเนี่ยเขาจะได้เรียนรู้ตรงจุดนี้ยังไงบ้าง เชื่อครับบริษัทในเมืองไทยทั้งหมด หรือว่าทั่วโลกครับ ทุกแห่ง ถ้าไม่ได้ใช้โปรแกรม Six Sigma นี้ก็เหมือนขาดอะไรไป เหมือนเราเช้าเราไม่ได้ทานอาหารเช้า ก็คงเอาแบบเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆแล้วกันนะครับ ในลักษณะแบบนั้น ครับ เดี๋ยวจะยาวไปก็เล็กๆน้อยๆจากอาจารย์กุ๊กครับ ก็สุขสันต์วันอาทิตย์ครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยดูวิดีโออย่างอื่นต่อไปครับ สวัสดีครับ